Hello everyone, welcome to English class with Teacher B. สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วันนี้นะครับนักเรียนก็จะมาเรียนย้อนหลังนะครับสำหรับคนที่ไม่สามารถทำไมเอ่ยไม่สามารถเรียนสดๆได้นะครับ คุณครูก็จะทำการทำคลิปนะครับ ให้นักเรียนได้เรียนย้อนหลังกันนะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของ reported speech อ๋อ sorry reported statements นะครับ EP แรกนะครับ ก็คือทั้งหมดเนี่ยจะมี 2 EP นะครับสำหรับ reported statements นะจ๊ะ โอเค เรามาดูกันเลยนะครับว่าเราจะเรียนอะไรกันบ้างนะครับอ่ะมาดูตรงนี้นะครับ ให้นักเรียนคนที่มาเรียนย้อนหลังนะ จดหัวข้อตรงนี้นะ จดตรงนี้เลยนะครับ นี่คือหัวข้อที่เราจะเรียนนะครับ จดลงไปในสมุดของตัวเองเลยนะครับ กด pause ที่คลิปวิดีโอแล้วจดลงไปนะครับ ชื่อเรื่องว่า reported statements นะครับ หรือแปลเป็นไทยก็คือคำพูดที่นำมารายงานครับ เพราะ reported แปลว่ารายงาน statement เนี่ยแปลว่าคำพูดครับ หรือเรียกง่ายๆว่าการเอาคำพูดของผู้อื่นมาเล่านะครับ เหมือนเมาส์เมาส์อ่ะนักเรียน เออ เอาคำพูดของคนอื่นมาเล่านะครับ ก็ให้นักเรียนจดนะครับ reported statement ลงในสมุดของตัวเองเลยนะครับ กลางหน้ากระดาษเลยนะครับ โอเค ต่อมานะครับ มาดูกัน ใครจดไม่ทันให้เรียนกด pause คลิปวิดีโอแล้วก็จดตามลงไปเลยนะครับ คราวนี้มาดูตัวอย่างของประโยคคำพูดนะครับ ซึ่งเขาบอกว่า reported statements เนี่ย จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ประเภทครับ แต่มาดูประเภทแรกครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูประเภทแรกนะ มาดูประโยคแรกของจิมินนะครับ จิมินเขาบอกว่า โอ้ย I am very tired ฉันรู้สึกอะไร รู้สึกเหนื่อยนะครับ รู้สึกเหนื่อยมากๆอ่ะทีนี้เตนะครับ เตคนนี้นะครับ ดูประโยคแรกครับคุณรู้มาว่าเจมิน จิมินเนี่ย พูดว่าฉันรู้สึกเหนื่อยเนี่ย ให้กับจูเนียร์ฟังว่า เหมือนเอาคำของจิมินมาเล่าให้ฟังเลยอะ I am very tired Jimin said นักเรียนฟังก่อนนะนี่ยังไม่ต้องจด ให้ฟังให้เข้าใจก่อน เห็นไหมครับว่าอันแรกเนี่ยมันเหมือนใช้คำของจิมินมาเลยนะ เห็นปะเอาคำของจิมินมาเลย แล้วก็ใส่ quotation นะครับ หรือเครื่องหมายคำพูดนะครับ แล้วก็มีลูกน้ำข้างล่างนี้ แล้วค่อยมีคำว่า Jimin said แต่มาดูอันที่สองครับ แบบที่สองนะครับ ก็เหมือนกันเตพูดให้กับจูเนียร์ฟังเหมือนเดิมว่า เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนคำพูดใหม่ Jimin said he was very tired นักเรียนเห็นอะไรแตกต่างไหมเห็นอะไรแตกต่างไหม ไอ้ตรงประโยคเนี้ย มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นประโยค report นะครับ ประโยครายงาน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวเป็นประโยครายงาน reported verb นะครับ said เป็น reported verb เนาะ ทีนี้นักเรียนดูครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยาก นักเรียนต้องฟังให้ดีแล้วพยายามทำความเข้าใจเนาะ เห็นไหม สังเกตเนาะ จาก I เนี่ยมันเปลี่ยนเป็น he จาก am เนี่ยมันเปลี่ยนเป็น was เอไอ้นี่มันสองประเภทยังไงอะครูบี อันนี้มันเป็นแบบคำพูดตรงๆเลยแบบคำพูดจริงๆของจิมินเลย กับประเภทนี้มันเหมือนเอาคำพูดแล้วมันเปลี่ยนประธานเปลี่ยนอะไรหมดเลยเนี่ย ไม่มีเครื่องหมายคำพูดด้วยเนี่ย มาดูกันครับ เดี๋ยวครูจะสรุปนะครับ อันนี้ยังไม่ต้องจดนะ มาจดหน้าสรุปอันนี้นะครับ มาจดหน้าสรุปอันนี้ครับ สำหรับหน้าสรุปอันนี้นะ จะเป็นให้เรียนลอกนี้เลย ประโยคคำพูดของ reported speech นะครับ มีทั้งหมด 2 ประเภทนะครับนักเรียน มันจะมีอันแรกนะครับ จากที่เราดูไปเห็นไหม มันใช้คำพูดของตัวเองตรงๆเลยคือ I am very tired นะครับ Jimin said เนาะ อ่ะ เขาเรียกว่า อันนี้นะครับ จดลงไปว่า 1 directed speech นะครับ directed speech นะครับ หรือว่า direct speech นะครับ เรียกว่า direct speech sorry direct speech นะครับ ถ้าในภาษาอังกฤษผมบอกว่า direct speech is the exact word someone said. We use quotation marks. Direct speech นะครับ แปลเป็นไทยก็คือคำตรงๆ ที่บางคนเนี่ยพูดออกมาเลยนะครับ keyword คือคำตรงๆนั่นเลย ที่บางคนพูดออกมานะครับ และเราต้องใช้เครื่องหมายที่เรียกว่าเครื่องหมาย quotation หรือเครื่องหมายคำพูดนะครับ ให้เรียนนะครับ จดนะครับ ตรงนี้นะ directed speech แล้วก็เอาความหมายที่แปลเป็นไทยนะครับ จดลงไปในสมุดของตัวเองเลยนะครับ อ่ะ นี่คือจดตรงนี้เนาะ จดหัวข้อลงไป แล้วก็จดตรงนี้อีกนะครับ ตรงกรอบสีเหลืองให้จดที่ครูไฮไลท์สีเหลืองไว้นะครับ โอเค นี่ก็คือประเภทที่ 1 ส่วนประเภทที่ 2 นะครับ ที่เราจะเน้นมาก ๆ เลยคือในเรื่องของ reported speech นะครับ reported speech reported speech นะครับ ในภาษาอังกฤษมันแปลว่า Reported speech is what someone said but not his or her exact words. We don't use quotation mark นะครับ Don't use quotation mark แล้วก็ not exact words อ่ะ อันนี้เรามาดูแปลเป็นไทยครับ เขาบอกว่า reported speech นะครับ คือคำพูดนะครับคำพูดของคนบางคนนะครับ แต่ทำไมครับ ไม่ใช่คำพูดตรงๆนะ เราเหมือนเอาคำคนอื่นมาพูดนะครับ โอ้ยครูเขียนผิด คำพูดของคนบางคนเนาะ เขียนซ้ำนั่นเองคำพูดของคนบางคนโอ้โหเขียนซ้ำนะครับคำพูดของคนบางคนนะครับ โดยเราไม่ใช้คำพูดตรงๆของเขานะครับ เราไม่ใช้คำพูดตรงๆของเขา เห็นไหมไม่ได้ใช้คำพูดตรงๆ เพราะเราเปลี่ยนเป็นอะไรครับ He was retired นะครับ และเราไม่ใช้เครื่องหมาย quotation หรือไม่ใช้เครื่องหมายคำพูดนั่นเองนะครับ ก็ให้เรียนที่มาเรียนที่หลังนะครับ จดนะ จดข้อที่ 2 อันนี้ลงไปนะครับ แล้วก็จดที่เป็นในเรื่องของคำอธิบายภาษาไทยลงไปนะครับ จดแค่นี้นะ โอเค กด pause ที่คลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็จดตามที่ครูบอกให้จดลงไปในสมุดของตัวเองเลยนะครับ ต่อมาเรา move ไปต่อมาแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อกี้จากที่เราเห็นเนาะ เออไอที่มันเป็น direct speech แล้วเราเปลี่ยนเป็น reported speech เนี่ย มันเปลี่ยนยังไง นี่นะครับ เตรียมจดหลักการนะครับของการเปลี่ยน direct speech ให้เป็น reported speech นะครับ นักเรียนตั้งใจนะครับ สู้ๆนะ อ่ะ มาดูกันนะครับ หลักการที่1นะครับเขาบอกว่าให้ตัดเครื่องหมายลูกน้ำและเครื่องหมายคำพูดออกไปก็คือตัดอะไรครับ นี่เลยตัดตรงนี้ทิ้งนะครับ จาก direct speech เนาะให้เป็น reported speech เนี่ย ตัดเครื่องหมายลูกน้ำทิ้ง และตัดเครื่องหมายคำพูดทิ้ง อันนี้คือขั้นแรก จากนั้นนะครับเลข 2 เขาบอกว่าให้เติม that หลัง reporting verb reporting verb คือ said ครับ said เดี๋ยวจะเป็น reporting verb หรือเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่ครูคิดว่าใส่ไว้ดีกว่านะ อ่ะ มาดูกัน ก็จะเป็นอะไรครับ เราก็ลอกลงมาเลย Jimin said เนี่ย ตรงเนี้ย Jimin said นะครับ จะเป็นในเรื่องของ reporting verb นะครับ ตรง Jimin said นะครับ จากนั้นเขาบอกว่า 3 ให้เปลี่ยนคำสรรพนามนะครับ ให้มันสอดคล้องกัน เห็นไหมจีมินจีมินเป็นผู้ชาย ดังนั้นจีมิน said แล้วเราก็ต่อด้วย that เนาะ ตามข้อที่2 1กับ 2 เสร็จแล้ว เปลี่ยนสรรพนามครับ เปลี่ยนจาก I นะครับ ดูนะ เปลี่ยนจาก I ตัวนี้นะครับ โอ้ ปากกาใหญ่มาก เปลี่ยนจาก I ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมเห็น I ไหม เปลี่ยนจาก I เราจะต้องเปลี่ยนเป็นที่มันสอดคล้องกับประธานคือจีมินครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นอะไรครับ เปลี่ยนเป็น he นั่นเองครับนักเรียน he จีมิน said that he นะครับ จากนั้นเขาบอกว่า เปลี่ยนคำสรรพนามใช่ไหม แล้วก็ให้นักเรียนเปลี่ยน tense ให้เป็นอดีตมากขึ้น1 tense นะครับ เช่นอันเนี้ยเป็น present sim เนาะ จาก present sim ให้เราเปลี่ยนเป็น past sim ครับนักเรียน เปลี่ยนจาก present sim ให้เป็น past sim มาดูนะ ก็จะกลายเป็นอะไรครับนักเรียน จาก am ที่เป็นปัจจุบัน he verb to be ของ he ก็จะกลายเป็น was ครับ จากนั้นเราก็ลอกลงมาได้เลยคือ was very tired จากนั้นเขาบอกว่ามันมีตรงนี้ครับ เขาบอกว่าให้เปลี่ยนคำระบุเวลาด้วย จาก today นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นคำว่า that day ครับนักเรียน จาก today เราจะเปลี่ยนเป็นคำว่า that day ขอเป็นสีดำนะ จาก today เปลี่ยนเป็นคำว่า that day นี่แหละครับ โอเคไหม ให้เรียนสังเกตเนาะ อันดับแรกก็คือให้ตัดเครื่องหมายลูกน้ำ ตัดเครื่องหมายคำพูดออก จากนั้นเติมอะไรครับนักเรียน เนี่ยตัดทิ้งแล้ว ตัดทิ้งไปแล้ว ตัดทิ้งไปแล้ว จากนั้นเราก็เติมอะไรครับ that หลัง reporting verb ก็คือหลังคำว่า said นั่นเอง reporting verb คือ said จากนั้นเราให้เราเปลี่ยนคำสรรพนามเห็นไหมจาก I เราเปลี่ยนเป็น he นะครับ เพราะจิมินเป็นผู้ชาย จากนั้นให้ใช้ tense นะครับ ที่เป็นอดีตมากขึ้น 1 tense ก็คือจาก present sim ให้มันกลายเป็น past sim นะครับ เห็นไหมเปลี่ยนจาก I am เป็น he was นั่นเองนะครับ จากนั้น very tired เราก็ลอกลงมาได้เลย จากนั้นเขาบอกว่าให้เปลี่ยนคำระบุเวลาด้วย เปลี่ยนจากคำว่า today เป็นคำว่า that day เอ๊ะแล้วอันหน้านี้นะครับ หน้านี้ต้องจดนะ จดทั้งหน้าเลยนะ จดทั้งหน้านี้เลยนะครับ ใครที่จดไม่ทันให้เรียนกด pause ที่คลิปวิดีโอ จากนั้นนะครับ ก็ให้เรียนลอกลงไปในสมุดของตัวเองได้เลยนะครับ โอเค มา ทีนี้เมื่อกี้อ่ะผมงง เด็กๆอาจจะงงเรื่องของการเปลี่ยน tense นะครับ ให้เป็นอดีตมากขึ้น1 tense คืออะไรอะครู มาดูกัน อันนี้ก็เตรียมจดลงไปนะครับ แต่จดแค่ตรงไหนเดี๋ยวครูบอกนะครับ ที่เป็นไฮไลท์ นี่นะ ให้จดตรงเปลี่ยน tense ให้เป็นอดีตอีกหนึ่งขึ้นอีกหนึ่ง tense นะครับ มาดูนะครับ ถ้า direct speech นะครับ เป็น present simple ให้เราเปลี่ยนเป็น past simple นะครับนะจดลงไปเลย ใครขยันสามารถลอกตัวอย่างลงไปได้นะ ส่วนใครไม่ขยันก็ไม่เป็นไร สามารถลอกได้แค่ ลอกแค่ตรงที่ครูไฮไลท์สีเหลืองก็พอแล้วนะครับ อ่ะ ดูอย่างเช่นนะครับ I like comedy films, he said เห็นไหม ตรงคำว่า like เนี่ยเป็น present simple เนาะ I like comedy subject บวก verb ช่องที่ 1 ทีนี้เราพอเราเปลี่ยนเป็น reported speech เนี่ย เราจะเอา he said มาไว้ด้านหน้าเนาะ He said that he liked เห็นไหมเปลี่ยนประธานจาก I เป็น he เนาะ แล้วก็ดูนะ ดู tense นะ เปลี่ยนเป็น subject บวก verb ช่องที่ 2 ครับ พอ like เติม ed นะครับ He liked comedy films นะครับ เหมือนเราเอาคำคนอื่นมาพูดนะครับ ต่อมาพอ direct speech ถ้าเป็น present continuous นะครับ subject บวกด้วย Is am หรือ are นะครับ is am หรือ are ตามด้วย verb ที่เติม ing เนาะ ถ้าเปลี่ยนนะครับ เป็น reported speech จะเป็น past continuous นะครับ ก็คือ subject บวกด้วย was หรือ were ตามด้วย verb ที่เติม ing นะครับ โดยอันนี้นะครับนักเรียนสังเกตนะ ลองดูนะ ตัวอย่างครับ I am going out, she said. เห็นไหมบอกว่าฉันเนี่ยกำลังจะออกไปนะครับ เธอเป็นคนพูด ทีนี้เราก็เปลี่ยนเอา she said ไว้ด้านหน้าครับ She said that she was going out. นักเรียนสังเกตนะ เห็นไหม เปลี่ยนจาก I am going out นะครับ เป็น she was going out เปลี่ยนจาก present sim เป็น past continuous นั่นเอง ต่อมานะครับ เปลี่ยนจาก past simple ให้เป็น past perfect ครับ past simple คือ subject บวก verb 2 เนี่ย ให้เป็นอดีตมากกว่าอีกหนึ่งขั้นก็จะเป็น past perfect คือ subject บวก had บวกด้วย verb ช่องที่ 3 นะครับ We sent เป็น verb ช่อง2แล้วนะ the message, he said. ทีนี้พอเป็น past เราเปลี่ยนให้เป็น reported speech จาก direct speech เป็น past simple ก็จะกลายเป็น he said เราขึ้นด้วย he said that นะครับ they นะครับ เปลี่ยนจาก we เป็น they เปลี่ยนจาก we จากพวกเราเป็นพวกเขานะ They ทำไมเอ่ย had sent the message เห็นไหมครับ เปลี่ยนเป็น past perfect ทันทีเนาะ เพราะว่า had sent คือ had บวกด้วย verb ช่องที่ 3 นั่นเอง ต่อมานะครับ ถ้าเป็นเจ้า sorry ถ้าเป็น present perfect นะครับ อันนี้เยอะหน่อยนะ present perfect นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็น past perfect นะครับ ดูนะ ให้เรียนจดที่ครูไฮไลท์สีเหลืองเนาะ We have met, he said. พวกเราเนี่ยได้เจอกันนะครับ ก็คือ subject บวก has หรือ have บวกด้วย verb ช่องที่ 3 เนาะ เป็น present perfect จะกลายเป็น past perfect คือ subject บวก had บวก verb 3 นะครับ He said that ถ้าเป็น reported speech นะครับ ก็จะกลายเป็น he said that เนาะ เราเอา he said that มาขึ้นหน้า They had met เห็นไหมครับ เปลี่ยนจาก have เป็น had แล้วก็เหมือนเดิมครับ เราต้องเปลี่ยนสรรพนามด้วย เปลี่ยนจาก we เป็น they นะครับ โอเค ต่อมานะครับ เป็นถ้าเป็นแบบ present modal verb modal verb ก็จะมีอะไร can มี should เป็น present นะ มี can มี should มี can มี should มีอะไรกันมี may อันนี้จะเป็นปัจจุบัน ให้เปลี่ยนเป็นอดีตครับ เปลี่ยนเป็น past modal verb อันนี้จดลงไปนะ เป็น past modal verb มีอะไรบ้างล่ะ ก็ can เปลี่ยนเป็นวชคมอ่ะ can เปลี่ยนเป็น could นะครับ แล้วก็ should เปลี่ยนเป็น shall อ้าว shall should อ้าวครูเขียนสลับแถบนะ shall จะอยู่ทางนี้ครับ sorry shall should นะ shall ต้องอยู่ทางนี้ shall ทางนี้ก็จะกลายเป็น should may เป็น might นะครับ แต่ในโจทย์ส่วนใหญ่จะเห็นเป็น can นี่แหละนะครับ I can't do it นะครับ he said อันนี้เป็น direct speech พอเปลี่ยนเป็น reported speech นะครับ he said that he นะครับ เพราะว่า he เปลี่ยนจาก I เป็น he เนาะ he couldn't do it เห็นไหมว่าเราเปลี่ยนจาก can't เป็นคำว่า couldn't ต่อมานะครับ ถ้าเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ อนาคตเราใช้เป็น will ใช่ไหมครับ เป็น will เช่น I will call you he said เราก็เปลี่ยนจาก will เป็นอดีตกว่าก็คือกลายเป็น would นั่นเอง ถ้าเปลี่ยนจาก direct speech เนาะ เป็น reported speech นะครับ I will call you he said เปลี่ยนเป็น he said that he would call me นะครับ เก่งมากเลยนะครับ จดให้เสร็จนะ จดที่ครูไฮไลท์สีเหลืองไว้นะครับ ต่อมา เปลี่ยนคำระบุเวลาครับนะครับ ให้จำไว้เลยนะ อันนี้ต้องจำให้ได้ครับ จดด้วย จดและจำนะครับ จดที่ครูไฮไลท์สีเหลืองๆไว้นะ เปลี่ยนคำระบุเวลานะครับ now เปลี่ยนคำเป็นคำว่า then today เปลี่ยนเป็นคำว่า that day ถ้าเป็นในเรื่องของ reported นะ speech นะ ถ้า direct มันเป็น today reported speech จะเป็น that day ถ้า direct speech เป็น yesterday reported speech จะเป็น the day before นะครับ เปลี่ยนจาก yesterday เป็น the day before เปลี่ยนจาก here เป็นคำว่า there เปลี่ยนจาก tomorrow เป็นคำว่า the next day เปลี่ยนคำว่า this week เป็นคำว่า that week เป็นคำว่า next week เป็นคำว่า the week after นะครับ เช่นดูนะ she is here now ดูนะครับ he said อันนี้เป็น direct นะครับ ตรงนี้เป็น direct ทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็น reported เป็นฝั่งนี้นะครับ reported speech เราเปลี่ยนยังไงนะ เปลี่ยนเป็นอะไรครับ he said that นะครับ เราก็ก๊อปมาตรงนี้เนาะ he said that she เปลี่ยนจาก is มาเป็น was นะ และที่สังเกตคือเปลี่ยนตรงระบุเวลาครับ เปลี่ยนจากที่นี่เป็น there there แปลว่าที่นั่นครับ นะ จากนั้นเปลี่ยนจากคำว่า now ที่แปลว่าตอนนี้เป็นคำว่า then เพราะ then แปลว่าตอนนั้นครับ เห็นไหมมันต้องเปลี่ยนเรื่องของคำระบุเวลาด้วยนะครับ โอเค อย่าลืมกด pause ที่คลิปวิดีโอแล้วก็จดตรงนี้ลงไปด้วยนะครับ ที่ครูไฮไลท์สีเหลืองๆไว้นะ จดเป็นแนวตั้งลงมาดีกว่าเนาะ จดเป็นแนวตั้งลงมาแล้วนักเรียนจะเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับเราต้องเปลี่ยนคำสรรพนามด้วยนะครับอันนี้ไม่ต้องจด อันนี้ทำความเข้าใจพอ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเข้าใจส่วนใหญ่ ให้เปลี่ยนคำสรรพนามด้วยเขาบอกว่า reported speech นะครับ personal หรือ possessive นะครับ แสดงความเป็นเจ้าของนะครับ ความเป็นเจ้าของ ที่เป็น pronoun นะ หรือและ progressive determiners นะครับ ให้เราทำไมเอ่ย change according to the meaning ให้เปลี่ยนไปตามความหมายครับ ให้เปลี่ยนไปตามความหมายนะครับ เช่นดูนะครับ direct คือ I'm going to Italy with my family, he said อันนี้เป็น direct speech นะ เห็นไหมครับ am แต่แรกเป็น I เนาะ พอเราเป็น reported speech เปลี่ยนเป็นอะไรครับเราก๊อป he said มาก่อน he said that นะครับ เปลี่ยนจาก I เป็น he นะครับ เพราะว่ามันตามความหมายคือ he said เขาพูดว่าเขาเนี่ยนะครับ เพราะเราเอาคำพูดเขามาพูดเนาะ เขาพูดว่าเขาเนี่ยกำลังจะไปอิตาลีนะครับ with his family เห็นไหมเปลี่ยนจาก my เป็นคำว่า his ให้ล้อกันให้มีความหมายไปในทางทิศทางเดียวกัน เห็นไหมครับ นี่แหละคือการเปลี่ยนคำสรรพนาม นักเรียนต้องเข้าใจ อันนี้เรื่องนี้ต้องเข้าใจนะครับ ต่อมาข้อยกเว้นนะครับ ให้นักเรียนจดข้อยกเว้นลงไปนะครับ ข้อยกเว้น เขาบอกว่า when the reporting verb are in the past or in the present tense อันนี้ย้ำนะจำไว้นะ The tenses in the reported speech are the same as the direct speech แปลว่าอะไร เขาบอกว่าคำกริยาของคำรายงานถ้าคำกริยาที่เป็น reported speech เนี่ย reporting verb เนี่ยนะ เป็นคำว่า says แบบนี้ เพราะว่ามันเป็น present tense อาจจะ say เฉยๆ หรือ say เติม s ก็ได้ tense ที่ตามมาใน report เนี่ย ถ้าเปลี่ยนจาก direct เป็น reported speech เนี่ย จะต้องเป็น tense เดียวกันนะครับ ต้องเป็น tense เดียวกัน เห็นไหมครับ ดูนะ I am tired อันนี้เป็น present simple อันนี้เป็นข้อยกเว้นนะ คือในกรณีที่ถ้าตรงนี้ตรงที่เป็น reported หรือ reporting verb เนี่ยมันเป็น say หรือ says เป็น say หรือ says แบบนี้นะ ให้เรียนทำไมครับ คงในรูปของ tense เดิมไว้ดูนะ He is tired เห็นไหม มันก็ยังเป็น present อะไร present simple ครับ มันก็ยังเป็น present simple เหมือนเดิมนะครับ สังเกตนะ he is tired แต่ก็แค่เปลี่ยนประธานเหมือนเดิมเนาะ เปลี่ยน pronoun เปลี่ยนแค่ pronoun อย่างเดียวครับ เปลี่ยนแค่ pronoun อย่างเดียว แต่ tense เป็น tense อะไรครับ tense เดิมเลย ไม่ต้องเปลี่ยน tense สำหรับถ้าย้ำนะ ถ้าเจ้าไอ้ reported หรือ reporting verb นะครับคำกริยานั้นเป็นคำว่า say เฉยๆ หรือ say เติม s เนี่ย ให้เราคงรูปของ tense เดิมไว้ไม่ต้องเปลี่ยน tense นั่นเองนะครับ เรื่องนี้ค่อนข้างยากมากๆเลยนะ โอเค ให้เรียนจดตรงไหนล่ะ จดตรงที่เป็นข้อยกเว้นแบบนี้นะ แล้วก็จดที่เป็นภาษาไทยตรงนี้นะ ลงไปในสมุดของตัวเองเลยนะครับ ต่อมาเรามาสรุปกันดีกว่านะครับ reported speech คือประโยคที่ทำไมครับ เราเอาคำพูดของทำไมครับ คนอื่น มาพูด แล้วก็ไงต่อมีกี่ประเภท มี 2 ประเภท มีอะไรบ้างครับ 1 คือ direct speech 2 คืออะไร reported speech เก่งมากครับ ทีนี้มาดูครับ เขาบอกว่าหลักการเปลี่ยน direct speech reported speech มีกี่หลักการนะครับ ย้อนกลับไปดูครับ มีทั้งหมดกี่หลักการ 4 หลักการนะครับ 4 หลักการ อันดับแรกนะครับ ให้เราตัดอะไรออก เครื่องหมายคำอะไรครับ เครื่องหมายคำพูดทิ้งไป แล้วก็ตัดอะไรอีกครับ ตัดลูกน้ำทิ้งไป 2 นะครับ ให้เราเติม that นะครับ หลังอะไรเอ่ย หลังคำว่า say หรือหลังคำว่า said หรือหลังคำว่า say พวกนี้เป็นคำที่เรียกว่า reporting อะไรเอ่ย reporting verb นะครับ 3 ให้ทำอะไรต่อครับ เปลี่ยนสรรพอะไร สรรพนาม หรือบวกด้วยนะครับ เปลี่ยนอะไรอีก คำระบุเวลาด้วย C นะครับ ให้ทำไมครับ ตรงที่เป็น report เนี่ย ต้องเปลี่ยน tense นะครับ เปลี่ยน tense ให้เป็นอะไรครับนักเรียน อดีตมากขึ้นครับ 1 tense โอเค อย่างนี้นะครับ activity time นะครับ exercise ให้เรียนไปทำในหนังสือหน้าที่ 72 นะครับ ให้นักเรียน choose the correct word นะครับ ข้อ 3 ใหญ่นะครับ ให้เลือกคำตอบที่ถูกต้องครับครูช่วยตั้งหนึ่งข้อนะครับ อันนี้ direct speech บอกว่า I'm working today, Jim said ทีนี้เราจะต้องเปลี่ยนจาก am Jim said that Jim เป็นผู้ชายเราใช้เป็น he นะครับ was working จาก today นะครับ เปลี่ยนเป็นอะไรที่เราเรียนไปแล้ว that day นั่นเอง ข้อแรกเสร็จไปแล้วนะครับ ให้เรียนทำข้อที่ 2 3 4 5 เองนะครับ วันนี้ขอจบการเรียนการสอนเพียงนี้นะครับ Bye bye, see you again tomorrow.